นะครับเป็นการฝึกการระบบ สองสอง นะครับ เด็กผู้หญิงนะครับ ฝึกจับบอลจ่ายบอล แล้วก็สไลด์ เด็กป ห้า ป หก นะครับ ฝั่งนี้ก็ป ห้า ป หก เหมือนกันนะครับ ส่วนคนที่นั่งตรงกลางอยู่ป สี่ นะครับ เป็นกรรมการไปก่อนช่วงนี้ จ่ายแม่นๆจ่ายตรงๆ นะครับเป็นการฝึกบอลรับบอลจ่ายบอลนะครับ และเป็นการเคลื่อนที่ในตัวนะครับ นะครับนี่เป็นการแบบฝึกง่ายๆ อีกหนึ่งแบบ นะครับคนที่โบกมือทักทายกล้องก็คือสาวิตรีนะครับบัวบริสุทธิ์ ส่วนเสื้อเหลืองคือเด็กหญิงพลอย ส่วนเสื้อน้ำเงินฉายาอำพลน้อยสอแข้งยาวนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง น้องสาวอดีตนักเซปักตะกร้อลอดห่วงนะครับ ตัวแทนจังหวัดตาก สุธีธิดา นะครับ ตอนนี้เอาไปเป็นนักฟุตซอลหมดแล้ว อ่าคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเลอะเทอะมากกว่านี้นะครับ